ทำไมคืนนี้มีแต่เรื่องบ้าๆเกิดขึ้นฉันไม่เข้าใจเลยก็แกไม่กลับบ้านนะมาร์คถ้าแกกลับบ้านเนี่ยเรื่องบ้าๆก็ไม่เกิดขึ้นหรอกจะมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่นิวในเกมโรบอกนั่นเองนะคะในวันนี้เราจะมาเล่น map คนไทยสร้างกันนะแต่ว่าเป็น map เกี่ยวกับเรื่องราวที่น่ากลัวนะคะเพราะว่ามันชื่อ map ว่า The Shock Story นั่นเองนะคะแสดงว่าใน map นี้มันต้องเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวแน่นอนเพราะว่าเป็นแนวเรื่อง horror นะหรือว่าแนวสยองขวัญเอาละเดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปดูกันดีกว่าว่า map คนไทยสร้างแบบน่ากลัวน่ากลัวจะเป็นยังไงนะคะเอ่อสร้างโดยนี่เลยนะคะ หนึ่ง เอส underscore game นั่นเองนะเขาผู้นี้คือผู้สร้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่ากับ The Shock Story นั่นเองค่ะอ่ะตอนนี้นะพี่นิวก็เข้ามาในแมปนะคะก็จะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดนักเรียนนะไงผมมาร์กนะครับผมเป็นตัวละครในเกมนี้มันแปลกมากๆเลยว่ามาอยู่ๆเพื่อนของผมก็หายไปสามคน ว่าเพื่อนหายไปไหนสามคนมีเพื่อนคนสุดท้ายที่ได้หายไปส่งข้อความมาหาผมว่าช่วยด้วยหลังจากนั้นผมก็ติดต่อพวกเขาไม่ได้อีกเลยมันแปลกใช่ไหมล่ะและหลังจากนั้นนะมาร์คจะพูดอะไรอีกช่างเถอะเร็วเข้าเราต้องออกไปตามหาเพื่อนๆของผมควบคุมผมดีๆล่ะโดยการที่จะมีปุ่มบอกนะว่าอันไหนเดินหน้าถอยหลังไปซ้ายไปขวาซึ่งไปซ้ายไปขวาไม่ได้นะคะเราต้องได้แค่ถอยหลังแล้วก็เดินหน้าเท่านั้นเป็นแบบว่า Amazing มากเลยนะสำหรับแบบคนไทยนะคะทำไมมันดูมืดจังเลยนะอ่ะเดินต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน ช่างดูมืดเหลือเกินที่นี่คือบ้านของผมเองอ่ะณที่นี้นะคะยังเป็นบ้านของมาร์คอยู่นะทุกคนแล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆโอ้โหมาร์คนี่แบบมีทีวีจอใหญ่มากและมาร์คก็ได้บอกว่าครอบครัวของเขาหลับหมดแล้วนะคะเราก็เดินออกไปแบบนี้นะคะ โอ้โหนี่มาร์ค มาร์คแบบว่าสตาร์ทมอไซค์ออกไปเลยนะคะแล้วเราก็มาอยู่ณที่หนึ่งที่โรงเรียนนะอาคารนี้มันดูโทรมมากเลยมาร์คบอกนะคะอ่ะแล้วเราก็เดินไปเดินไปแล้วก็เดินไปนะคะ แล้วเราก็ไปเจออะไรตะเกียงเหรอเก็บไปหน่อยดีกว่านะคะเราต้องทำการเก็บตะเกียงอ่ะโดยการกดหมายเลขหนึ่งนะคะเป็นการหยิบตะเกียงขึ้นมาแบบนี้บนกำแพงเขียนว่าหนีไป ว้าใครเขียนเนี่ยน่าสยองชะมัดเลย อ่ะเดินต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะตอนนี้เราก็เดินเดินเดินแล้วก็เดินไปนะคะวิข้างหน้ามีห้องของเด็กสามทับสี่ด้วยม้าบอกว่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะแล้วก็มีข้อความบนกำแพงว่าช่วยด้วยโหน่ากลัวทีเดียว อ่ะอันนี้คือห้องสามทับสี่นะคะ โอเคเราก็เข้าไปในห้องสามทับสี่กันและตอนนี้ม้าก็ได้เข้ามาแล้วนะห้องเก็บของของสามทับสี่งั้นเหรออ๋อมีห้องเก็บของด้วยนะคะอะไรกันเนี่ยอันนี้คือตู้อะไรเนี่ยตู้ล็อกเกอร์งั้นเหรอโอ้บรรยากาศนี่แบบว่าหืมอึมครึม น่ากลัวมากเลยนะมีที่เก็บของด้วยเหรอเพิ่งรู้นะว่าห้องสามสี่มีที่เก็บของด้วยอันนี้มาร์คบอกนะคะนี่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่เราไม่มานะคะจะมาตามหาเพื่อนก็ต่อเมื่อเช้าแล้วเท่านั้นหรือไม่ก็พาคนมาเป็นพวกเลยดีกว่ามาคนเดียวนี่ไม่ไหวนะนั่นไงห้องเรียนอยู่ข้างหน้าว่าแต่มีแสงอะไรออกมาด้วยมีแสงอะไรออกมาจากห้องเรียนอย่างนั้นเหรอโอเคงั้นเราไปดูกันนะคะอุ้ยอะไรกันเนี่ยว้า มีเทียนนะคะมันคือแสงเทียนนั่นเองอ่ะแล้วก็ไปต่อเลยเทียนเหรอข้างหน้าทางตันแล้วแต่มีประตูไปที่ไหนสักที่ด้วยแหละอ่าข้างหน้าเป็นทางตันนะแต่มาร์คก็บอกว่ามันมีประตูด้วยนะแล้วเราก็เข้าประตูไปนะตอนนี้เราก็เข้ามาอีกห้องหนึ่งห้องเก็บของเหรอดีแหละเผื่อเพื่อนๆอาจอยู่ในนี้อ่ามาร์คก็ยังเชื่อว่าเพื่อนๆของเขาอาจจะอยู่ในนี้นะคะบันไดปีนได้ไหม <laughs> บันไดปีนไม่ได้นะเพราะว่าเราเดินหน้าถอยหลังได้อย่างเดียวอ่ะ ก็มาดูกันนะคะโอ้ยบรรยากาศนี่น่ากลัวมากสวัสดีมีใครอยู่ไหมนี่ฉันเองมาร์คมาร์คได้ตะโกนหาเพื่อนๆของเขานะคะซึ่งดูแล้วจะมีเสียงใครตอบกลับมาปะเนี่ยเพราะว่าบรรยากาศมันช่างวังเวงข้างหน้ามีทางแยกเหรอไปดูหน่อยดีกว่านะคะ เอ่อข้างหน้าเนี่ยมีทางแยกนะคะก็มีทางแยกไปอีกซ้ายขวาอะไรแบบนี้แต่รู้สึกว่ามาร์คของเราก็ตรงไปนะ <laughs> อ่ะ ต่อไปมีอะไร โอ้ยบรรยากาศนี่มันแบบว่า ช่างน่ากลัวเหลือเกินนะคะและมาร์คก็ได้วาร์ปมาอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยเจ็บหัวจังเมื่อกี้มันอะไรว่าแต่ที่นี่มันสวนของเรียนนี่นาแสดงว่าเมื่อกี้มาร์คโดนอะไรใช่ไหมเนี่ยตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปมาอยู่ที่สวนของโรงเรียนนั่นเองนะคะเดินไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยบรรยากาศนี่มันแบบหลอนมากอุ้ยอุ้ยอะไรกันเนี่ยตกใจหมดเลยโอ้โห ใครเอาตุ๊กตาอะไรมาแขวนไว้บ้าบอฮะเด็กที่ไหนมันเอาตุ๊กตามามัดไว้ตรงนี้เนี่ยตกใจหมดเลยขนาดมาร์กยังตกใจนะเราจะเหลือเหรอ น่ากลัวเลยดิห้อยตรงแต่งเลยนะคะ โอ้ยใครเล่นพิเรนแบบนี้เนี่ยทำไมทางมันยาวจังเลยเออนั่นดิ <laughs> ทำไมทางมันยาวจังขนาดเราเป็นคนเล่นนะเราก็ว่าทางมันยาวมากแล้วก็เดินไปนะคะโหระยะทางนี่แบบว่าไกลมากทีเดียวนะคะ อุ้ย ตกใจเสียงทุกคนเสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้ตกใจเสียงจริงนะน่ะ อะไรอ่ะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเสียงเหมือนกับว่ามาร์คตกลงไปในพื้นนะคะเวรแล้วไงพื้นทรุดซะงั้นนั่นไง ว่าแล้วนะว่าพื้นดินมันทรุดลงมาแล้วตอนนี้มาร์คก็มาอยู่เอ่อใต้พื้นดินนะคะ โอ้ยอะไรกันเนี่ย What that โอ้ยจากโรงเรียนนะออกมาที่สวนแล้วก็มาอยู่ใต้พื้นดินนะแล้วตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะนั่นที่นอนเหรอดีแหละจะได้พักสักหน่อยอ่ารู้สึกว่ามาร์คเจอที่นอนนะคะเดี๋ยวนะมีที่นอนใต้นี้ด้วยเหรออุ้ย อะไรอะมาร์คก็ได้หลับไปนะคะอ่ะแล้วตอนนี้นะคะอ้าวเดี๋ยวนะ ที่นี่ที่ไหนอยู่ดีๆมาร์คก็มาโผล่อีกที่หนึ่งนะคะเนื่องจากเมื่อกี้มาร์คของเราหลับไปแล้วมาร์คก็มาโผล่ที่ไหนเนี่ย What that หรือว่ามาร์คฝันไป โอ้ยน่ากลัวนะทุกคนแล้วตอนนี้มาร์คก็ได้เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะฝันเหรอนี่ฉันฝันไปใช่ไหมเนี่ยเนี่ยขนาดมาร์คยังว่ามาร์คฝันไปเลยนะคะเดินตรงไปเดินตรงไปแล้วเราก็ไปเจออะไรว่าแต่ที่นี่ดูเหมือนหมู่บ้านเลยนะ อ่ะใช่ค่ะเพราะว่ามันมีบ้านเป็นหลังๆอยู่นะข้างหลังนี้อารมณ์เหมือนหมู่บ้านจริงๆนะทุกคนตอนนี้นะคะมาร์คของเราก็เอ่อเดินไปเรื่อยๆนะคะยังไม่มีที่สิ้นสุดเสียงเมื่อกี้มันใช่ค่ะเมื่อกี้เหมือนกับว่ามีเสียงใครกรี๊ดนี่แหละโอ้ยใครได้ยินบ้างเดินตามทางไปแล้วกันเราอาจฝันไปจริงๆมาร์คคิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังฝันอยู่นะคะมาร์คก็เลยแบบว่าอ่ะเดินไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมาเจอบ้านหลังนึงนะแล้วไง อ่ะแล้วมาร์คก็ได้เข้าไปที่บ้านหลังนั้นนะตอนนี้เนี่ยมาร์คของเราเปิดประตูเข้าไปแล้วและก็ได้อยู่ในบ้านหลังนี้สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับมาร์คได้ตะโกนหานะคะก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะอย่าเจอแบบว่า jump scare นะแบบพุ่งออกมาแบบนี้กลัวนะ เฮ้ยใจคอยิ่งไม่ดีอยู่อ่ะตอนนี้นะคะเราก็พามาร์คเดินไปเรื่อยๆอ่ะแล้วตอนนี้เราก็มาเจอประตูนะคะ มาร์คก็เอ่อได้เปิดประตูเข้าไปและมาร์คก็อ้าวฝันไปจริงๆสินะเฮ้อเอาเถอะไปกันดีกว่าสรุปแล้วเมื่อกี้มาร์คเราฝันไปนะว่าเดินไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วมาร์คก็เอ่อกลับมาตื่นที่เดิมนะคือตอนนี้เราอยู่ใต้ดินที่เดิมนะแสดงว่าเมื่อกี้มาร์คฝันไปจริงๆนะคะอุโมงค์เหรอมันจะเชื่อมไปที่ไหนกันนะรู้สึกว่ามาร์คเอ่อเจออุโมงค์นะคะโอเคแล้วมาร์คก็ได้เดินเข้าไปที่อุโมงค์นะแล้วก็จะไปโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วมาร์คก็มาโผล่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหดูใหญ่จังมันคืออะไรเนี่ยตอนนี้มาร์คก็มาโผล่อีกที่หนึ่งนะคะมาดูซิว่ามาร์คเนี่ยจะเจอเพื่อนเขาหรือไม่นะเหมืองเหรอทำไมมีเหมืองใต้โรงเรียนด้วยล่ะมันต้องมีประวัติซ่อนอยู่นะคะมันมีเหมืองใต้โรงเรียนด้วยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วมาร์คก็ยังเดินอยู่นะคะซึ่งตอนเนี้ยสุดทางยังอ่ะอ่ะสุดทางนะคะ อ่ะแล้วก็เหมือนกับว่ามีบันไดอะไรให้ไต่ขึ้นไปนะมาร์คก็ได้ไต่ขึ้นไปนั่นเองว้าวแล้วตอนนี้นะมาร์คของเราก็ได้ไต่ขึ้นมาเอ่ออีกทีก็มาอยู่ด้านบนนะคะมาอยู่ในห้องเรียนมาร์คงงทีเดียวว่าทำไมอยู่ในมาโผล่นี่เอ้ย อ้าวไงหาเธอแทบตั้งนานแน่แล้วคนอื่นล่ะ รู้สึกว่ามาร์คเจอเพื่อนนะคะชื่อเบลอยู่อยู่ตรงนั้นแหละอ่าเบลบอกว่าอยู่อยู่ตรงนั้นนะคะ มาร์คก็บอกทำไมล่ะนี่ฉันเองนะมาร์คฉันรู้แล้วเบลก็ได้ทำเสียงสั่นนะคะแสดงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเบลปะเนี่ยเฮ้เธอเป็นอะไรไหมกลับมาเถอะนะฉันจะพาเพื่อนๆกลับไปด้วยนายกลับไปเถอะเบลได้พูดออกไปด้วยความเสียงสั่นนะคะเกิดอะไรขึ้นกับเบลเนี่ยเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าแล้วเราก็เดินเข้าไปหาเบลนะคะ เบล อ้าวเบลหายเฮ้ยเบลวาร์ปได้ oh my god ทุกคนเพื่อนเราวาร์ปได้เกิดอะไรขึ้น อ่าเดินไปก่อนนะคะ เข้าประตูไปตอนนี้มาร์กก็ได้เข้าไปอีกห้องหนึ่งนะคะเบลเธออยู่ในนี้ไหม มาร์กก็ยังตะโกนหาเบลอยู่นะคะ แล้วมาร์กก็เดินไปเรื่อยๆ นายกลับไปซะ ที่นี่เราไม่ต้องการนาย ใครตะโกนมา มาร์กบอกว่านั่นใครซิดเหรอ แสดงว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อว่าซิดนะคะ โอ้โห เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เหมือนกับว่าตอนนี้มาร์กเจอเพื่อนสองคนแล้วนะ แล้วมาร์กก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ รู้สึกว่ามาร์กเนี่ยเจอเพื่อนเขาแล้วนะคะ ตาแดงทีเดียว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่คือซิดเหรอ ลองเดินเข้าไปใกล้ดู ใช่ฉันเอง นายกลับไปได้แล้ว เป็นซิดจริงด้วยนะ มาร์กบอกว่าไม่ ฉันจะกลับไปพร้อมกับทุกคน เอ้า เฮ้ย ซิดวาร์ปได้ เดี๋ยว เพื่อนเราตายหมดแล้วปะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย ทำไมเพื่อนเราวาร์ปได้อะแกไม่กลับเองนะ ซิดบอกนะคะ มาร์กก็หืมงงว่าทำไมอยู่ดีๆซิดก็ตะโกนมานะคะ แล้วก็ได้เข้ามาอีกห้องนึงนะคะ ซิดเบล อยู่ในนี้ไหม ตอนนี้มาร์กก็ยังพยายามที่จะนำเพื่อนเขากลับไปให้ได้นะคะ แล้วมาร์กก็ยังเดินไปต่ออีกนะคะ เฮ้ย มาร์คถอยหลังกลับบ้านเถอะนะ ทำไมคืนนี้มีแต่เรื่องบ้าๆเกิดขึ้น ฉันไม่เข้าใจเลย ก็แกไม่กลับบ้านนะมาร์ค ถ้าแกกลับบ้านเนี่ยเรื่องบ้าๆก็ไม่เกิดขึ้นหรอก จะมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเบล เธออยู่ในนี้ไหม มาร์คก็ยังคงตะโกนหาเบลนะคะ ซิดเบล อยู่กับนายใช่ไหมอ่า ตอนนี้นะคะมาร์คเนี่ยก็พยายามตะโกนนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆของเขาได้ยิน ใช่เบลอยู่กับฉัน ซิดได้ตะโกนกลับมานะคะ What that เบลกับซิดคืออยู่ด้วยกันงั้นเหรอ โอเค มาร์คก็ยังเดินต่อไป อุ้ย ดูนี่สิ หัวใครเอ่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะซิด แกฆ่าเบล มาร์คเลยบอกนะคะ แกตายแล้วครั้งหนึ่ง อย่าคิดว่าแกจะตายมาอีกครั้งไม่ได้ แสดงว่าซิดตายแล้วอย่างนั้นเหรอ ฉันจะฆ่าแก โอ้โห มาร์คแค้นมากเลยนะคะทำไมซิดทำแบบนี้ล่ะนั่น เขาโดนอะไรเข้าสิงเนี่ย น่ากลัวชะมัดเลย อย่าบอกนะว่าจบแล้ว ก็เออเป็นนั้นว่าจบเกมนะทุกคน ก็มาสรุปเรื่องราวก่อนนะ คืออารมณ์ประมาณว่าเพื่อนของมาร์กเนี่ยคือซิดกับเบลเนี่ยหายไปนะคะ แต่มาร์กบอกว่ามีเพื่อนเขาหายไปสามคน แสดงว่าต้องมีคนหนึ่งหรือปะหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่เขาเนี่ยเจอซิดกับเบลแล้วแหละ แต่ประเด็นคือซิดนะคะ ได้ฆ่าเบลนะคะ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ ก็เราก็คงต้องมาตามตอนต่อไปนะ ก็อาจจะแบบว่าเข้าไปดูว่าผู้สร้างเนี่ยจะอัปเดตเมื่อไหร่นะคะ พบกับเรื่องราว The Shock Story ได้ครั้งหน้านะ เมื่อผู้สร้างเนี่ยได้มาอัปเดตเกมแล้ว โอเค ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจื๊อ